สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีใหม่ล่าสุด และก็ดีที่สุดในการหาแร่หายากอย่าง Darkryte แล้วก็ Demonite นะครับ แต่ก่อนไปรับชมเนี่ยผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลย เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Ddeed Shop บริการต่างๆใน Map theforge ไก่เผานางฟ้า ไก่เผาปีศาจ รับกด game pass และบริการอื่นๆ อีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็ว ต้องที่ Ddeed Shop
UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเลยนะครับว่าแร่ Darkryte กับ Demonite เนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยนะครับเป็นแร่ mythic สองอันในเกมที่หายากมากที่สุดในตอนนี้เลยนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูวิธีที่ง่ายที่สุดในการหาแร่พวกนี้ให้ได้เยอะมากๆเลยนะทุกคนซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟ V นะครับทุกคนแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ V นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟรวมแต่เดี๋ยวผมจะเอาเทคนิคทั้งหมดที่ผมเคยใช้ผ่านเซิร์ฟ V ของเพื่อนเนี่ยมาให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะต้องมีก็คือในส่วนของเซิร์ฟ V อย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองที่ทุกคนจะต้องมีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Pickaxe นั่นเองนะทุกคนก็สามารถใช้ Pickaxe อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Pickaxe ในส่วนของ Demonite หรือว่าจะเป็น Pickaxe ในส่วนของ Arcane ก็ได้นะทุกคนแล้วก็พยายามใส่ในส่วนของ rune ที่เป็น rune luck เยอะๆนะครับทุกคนพวก rune luck แบบ สิบห้า หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าหามาได้เยอะๆเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะทุกคนแนะนำว่าในการทำวิธีนี้เนี่ยจะต้องใส่ luck เยอะๆนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้โชคอย่างมากนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เสียหินไปฟรีๆนะแล้วก็อย่างที่สามที่เราจะต้องมีนะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของ potion นั่นเองนะครับทุกคนเป็น luck potion ตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็สามารถติดในส่วนของ miner potion ไปด้วยได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราขุดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่สี่เนี่ยเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของคลาสนะครับทุกคนซึ่งคลาสที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Dwarf นะครับทุกคนหรือว่ามนุษย์ตัวต่ำกับอีกคลาสหนึ่งก็คือ Angel นั่นเองนะครับทุกคนถ้าใครมี Angel เนี่ยก็สามารถใช้ Angel ได้นะครับเพราะว่าเจ้า Angel เนี่ยจะดีกว่ามากเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใช้ในส่วนของเจ้าคลาส Dwarf หรือว่ามนุษย์ตัวต่ำตัวนี้ได้เลยนะครับทุกคนหลังจากที่เรามีทั้งสี่อันนี้แล้วนะครับทุกคนเราก็พร้อมที่จะไปหา Darkryte แล้วนะครับอันนี้สมมุติว่าทุกคนอยู่ในเซิร์ฟรวมเป็นที่เอ้ยทุกคนอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ให้เราเนี่ยทำการไป ที่ถ้ำลาวาเหมือนปกติได้เลยนะครับโอเคหลังจากถึงถ้ำลาวานะทุกคนแร่มันก็จะกระจายกระจายประมาณนี้เลยนะทุกคนมันก็จะมีแร่ที่ผสมปนเปกันไปเยอะแยะมากมายนะทุกคนแต่ว่าในการที่เราจะทำเนี่ยอย่างแรกหลังจากที่เราลงมาถ้ำลาวาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเคลียร์พวกมอนพวกนี้ก่อนนะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถทำการล่อมันมาตกในหลุมลาวาได้นะทุกคนพอมันตกในบ่อลาวาเนี่ยมันก็จะ bug อยู่ตรงนี้ตลอดไปเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือมันจะ bug อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะครับตราบใดที่เราไม่ออกเซิร์ฟหรือว่าเพื่อนเราไม่รีเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะ bug อยู่อย่างนั้นนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ช่วยทำให้เราเนี่ยฟาร์มในส่วนของแร่ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแบบไวแบบไวมากๆเลยนะมันจะได้ไม่มีกูตัวอะไรมากวนขณะที่เรากำลังฟาร์มแร่อยู่นั่นเองนะทุกคนหลังจากที่เราทำการลากมอนเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีหิน volcanic rock เกิดค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนสิ่งที่ต่อไปที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการเคลียร์หินที่ไม่ใช่ volcanic rock ออกไปนะทุกคนเพื่อให้หินในส่วนของ volcanic rock เนี่ย spawn ขึ้นมาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนสมมุติว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับผมก็จะเคลียร์ในส่วนของพวกหินอย่างนี้ออกไปนะทุกคนและถ้าหากที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ใช่ volcanic rock เนี่ยเราก็จะต้องตีตีตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นเป็น volcanic rock เกือบทั้งถ้ำนั่นเองนะทุกคนอ่าทีนี้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเลยนะทุกคนยิ่งถ้าหากเราทำกับเพื่อน สองสาม คนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะทุกคนเคลียร์หินพวกนี้ให้หมด basalt vein basalt core นะทุกคนแล้วก็อย่าเพิ่งตีในส่วนของ volcanic rock เด็ดขาดเลยนะทุกคนบอกเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งตีนะให้เคลียร์ในส่วนของหินปกติออกให้หมดก่อนให้ volcanic rock เนี่ยขึ้นมาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีสุดคลาสสิกเลยนะทุกคนหลังจากที่หินเราเคลียร์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมี volcanic rock ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขายบางอย่างนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมน่าจะขุดไม่ได้นะโอเคผมเริ่มผมขายของไปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะใช้วิธีต่อไปกันเลยนะทุกคนหลังจากที่เราทำในส่วนของ volcanic rock ขึ้นมาได้หมดแล้วนะครับพยายามทำให้เยอะที่สุดอย่างที่ผมบอกเลยนะทุกคนอ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการขุด volcanic rock นะทุกคนอันนี้คือหลังจากที่เราเคลียร์หินทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ในถ้ำเนี่ยมี volcanic rock ที่มากเลยนะทุกคนเราจะทำการขุด volcanic rock ด้วย pickaxe ที่ใส่โชคเยอะของเรานะทุกคนก็กินในส่วนของน้ำยาไปด้วยนะทุกคนมันจะเพิ่มโชคให้ได้อย่างมากเลยนะทุกคนแล้วก็น้ำยา miner เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราแบบว่าขุดไวขุดแรงขึ้นนั่นเองนะทุกคนก็ให้เราทำการขุดอย่างนี้นะทุกคนขุดขุดขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดเพื่อเปิดหัวดูนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะให้เราขุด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 จนกว่ามันจะมีแร่โผล่มาให้เราเห็นนะทุกคนอ่ะอันนี้เนี่ยคือพอมันโผล่มาอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอันนี้เนี่ยคือเราไม่ได้นั่นเองนะทุกคนให้เราดูในส่วนของ Darkryte กับ Demonite นะทุกคนถ้าหากไม่ได้แบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องขุดต่อนะทุกคนก็คือปล่อยให้มัน reset นะทุกคนไปขุดอันอื่นต่อนั่นเองนะครับก็เปิดหัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะเจอในส่วนของ Darkryte กับ Demonite นะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งถ้ำเลยนะทุกคนเพราะว่าทั้งถ้ำเราเนี่ยมีแต่ volcanic ใช่ไหมครับทุกคนเพราะอย่าลืมว่าตอนแรกเนี่ยเราขุดในส่วนของหินธรรมดาทิ้งไปหมดแล้วนะทุกคนในถ้ำเราตอนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ volcanic ที่เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันจะมีเยอะม มากๆเลยนะทุกคนเราเพียงแค่ใส่ luck เยอะๆนะทุกคนอย่างที่ผมบอกเลยใส่ luck เยอะๆแล้วก็ขุดเปิดหัวมันดูนะทุกคนอ่ะอย่างอันเนี้ยคือไม่เห็นนะทุกคนเหมือนจะไม่มีนะผมก็จะปล่อยรีนะครับผมก็ไปขุดอันอื่นต่อนะทุกคนตรงนี้เนี่ยนอกจากจะสามารถฟาร์มได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยยังสามารถฟาร์มได้หลายคนด้วยนะทุกคนสามารถแบบว่าช่วยๆกันตีได้นะเพราะว่าทั้งถ้ำเนี่ยมีแต่ volcanic นะทุกคนก็สามารถเปิดหัวดูอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนแบบเรียกง่ายๆว่าเปิดหัวดูได้ทั้งถ้ำเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยได้ทำการลากมอนให้ไปลงติดกับบ่อลาวาหมดแล้วนะครับทุกคนซึ่งเวลาลากมอนเนี่ยอาจจะต้องระวังสักเล็กน้อยนะทุกคนคืออย่าลากไกลไปนะทุกคนเนี่ยพยายามลากประมาณนี้นะครับให้มันลงมาติดบ่อลาวาอย่างนี้นะอ่ะดูดูผมจะลองลากมันนะทุกคนลากให้มันลงมาติดบ่อลาวาให้ได้นะทุกคนพอมันติดอยู่บ่อลาวาเนี่ยมันก็จะ bug แบบนี้นะทุกคนเห็นปะคือมันจะขึ้นมาตีเราไม่ได้นะทุกคนแบบมัน bug แล้วมันก็จะ bug ไปเลยนะตราบใดที่มันยังอยู่ในบ่อลาวาเนี่ยมันก็จะไม่ respawn หรือว่ามันก็จะไม่ตุยนั่นเองนะทุกคนมันจะทำให้พวกนี้เนี่ยมันไม่เกิดใหม่นะทุกคนแล้วทางของเราเนี่ยมันก็จะโล่งยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองลากตัวนี้ให้ดูสักตัวหนึ่งนะทุกคนเวลาลากเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังเล็กน้อยนะก็คือเราเนี่ยไม่ควรห่างจากมันจนเกินไปนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ควรจะใกล้เกินไปด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ถอดเกราะได้ก็ถอดเลยนะครับทุกคนเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมปุ๊บมันก็จะกระโดดลงมาปั๊บหลังจากนี้มันก็จะติดบั๊กอยู่ตรงนี้ยาวเลยเห็นไหมครับทุกคนคือมันจะไม่เกิดใหม่นะตรงนั้นอ่ะไม่ว่าจะทำยังไงมันก็จะไม่เกิดใหม่นะทุกคนแล้วมันก็จะไม่ตุยด้วยนะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องมาตีมอนนั่นเองนะครับแล้วเราก็ขุดเปิดหัวไปอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนกินน้ำยาขุดเปิดหัวกินน้ำยาขุดเปิดหัวไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนจนกว่าจะเจอในส่วนของ Darkryte กับ Demonite นั่นเองครับอ่านี้ไม่เจอผมก็จะไปขุดอันอื่นนะครับเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนแล้วก็ช่วยกันทำกับเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เจอไวมากนะครับทุกคนหลังจากที่เราเจอแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการขุดหินนั้นทิ้งไปเลยนะทุกคนอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าผมเจอแล้วนะทุกคนผมก็ขุดในส่วนของ volcanic rock ตัวนี้เนี่ยทิ้งไปได้เลยนะทุกคนแล้วถ้ามันขึ้นมาเป็นหินอื่นเนี่ยผมก็เพียงแค่ขุดหินอื่นทิ้งแล้วก็รอจนกว่ามันจะขึ้นเป็น volcanic rock นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ขุดเปิดหัวไปอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนทำวนได้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเหนื่อยเลยนะทุกคนวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้ในส่วนของ Darkryte กับ Demonite ที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับจากที่ผมลองมาทั้งหมดเลยนะครับยิ่งใครมีเซิร์ฟ V เนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็ควรจะทำที่เซิร์ฟ V นะครับเพราะว่าถ้าหากทำในเซิร์ฟรวมเนี่ยเราอาจจะพบกับการโดนแย่งหินได้นะทุกคนแล้วก็อีกอย่างเนี่ยในเซิร์ฟรวมเนี่ยทุกชิ้นมันก็เป็นของรวมนะทุกคนหมายความว่าใครก็สามารถขุดได้นะทุกคนบางทีเราไปเปิดหัวไว้เนี่ยหรือว่าเราทำให้เป็น volcanic ทั้งถ้ำเนี่ยคนที่ไม่แบบว่าคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยก็อาจจะมาขุดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เซิร์ฟ V เป็นอะไรที่ดีแล้วก็หาได้เยอะสุดๆเลยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มีได้ Darkryte หรือว่าแร่ Demonite เยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับจากที่ผมลองมาทุกวิธีเนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับทุกคนเนี่ยผมก็จะขุดเปิดหัวไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะทุกคนพอเจอมอนเนี่ยผมก็จะจัดการนะทุกคนหรือไม่งั้นเนี่ยผมก็จะพยายามลากน้องให้ไปลงบ่อนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ผมลากไปลงบ่อกันนะทุกคนคือน้องเนี่ยก็ยังอยู่เห็นไหมทุกคนคือผมบอกเลยนะทุกคนมันจะไม่ respawn จนกว่ามันจะตุยนะทุกคนหมายความว่าตอนแรกมันยืนอยู่ตรงนี้นะทุกคนมันจะไม่มีมอนมายืนอยู่ตรงนี้อีกเลยนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในนั้นไป เรื่อยๆเลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีมากๆกับเซิร์ฟรวมนะทุกคนเพราะว่าจะไม่มีใครมาตีมอนเราแล้วจะทำให้มันไม่เกิดใหม่นั่นเองนะครับทุกคนยิ่งเราลากมาได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะหมายความว่าเราไม่ต้องตีมอนเยอะเท่านั้นเลยนะทุกคนเห็นปะผมก็ขุดเปิดไปอย่างนี้นะทุกคนพอไม่ใช่ผมก็เปลี่ยนนี่ทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนยิ่ง luck เยอะๆเนี่ยสาเหตุที่ผมให้ใส่ luck ใน pickaxe เยอะๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับในส่วนของแร่หายากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคนเราอาจจะได้ไม่ต้องขุดเปิดหัวเยอะนะทุกคนซึ่งถ้าเราใช้ในส่วนของ Demonite Pickaxe เนี่ย Demonic Pickaxe นะทุกคนแล้วก็ใส่ในส่วนของ luck ที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยใส่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปสักสามอันนะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะขุดได้ไวมากๆเลยนะครับเพื่อนของผมเนี่ยคือขุดแบบว่าบึ้มบั้มเลยนะทุกคนมีแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบก้อนเลยนะทุกคนแบบขุดง่ายมากคือขุดเปิดหัวพอไม่ได้เนี่ยก็ทิ้งขุดเปิดหัวไม่ได้ก็ทิ้งนะทุกคนพอได้เนี่ยก็ขุดไปแล้วยิ่งเป็นในส่วนของ Pickaxe ที่เป็น Demonic เนี่ยทุกคนคือมันจะขุดเปิดหัวง่ายมากนะครับเพราะว่า damage มันเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็ pickaxe ที่ผมแนะนำนะทุกคนก็เป็นไปได้ก็อยากให้ใช้ในส่วนของ Demonic กันนะทุกคนเพราะว่าขุดเปิดหัวง่ายนะทุกคนแล้วก็ใส่ rune ได้สามช่องสามารถใส่ในส่วนของ luck สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามช่องได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ luck ที่ติดมากับ pickaxe ด้วยอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแต่ส่วนตัวของผมจะใช้เป็นในส่วนของเจ้า Arcane นะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นในส่วนของ luck นะครับก็เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนเป็นในส่วนของ luck แล้วก็จะเริ่มฟาร์มตั้งแต่คืนนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับเทคนิคใหม่ล่าสุดและดีที่สุดในการหาแร่ Darknite และ Demonite ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะทุกคนก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบไปทำทำตามกันนะทุกคนเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตในส่วนของโลกสามแล้วนะทุกคนเราควรจะมีในส่วนของเกาะตันหรือว่าควรจะมีแร่ไปทำเกาะหรือว่าทำอาวุธเยอะๆนั่นเองนะทุกคนก็วิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับยิ่งเราแชร์ในส่วนของเซิร์ฟวีกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย